กลับมาติดตามข่าวเด่นประเด็นดังครับ ฮุนเซนสำนึกผิดโพสต์แก้ไข หากตนถูกยิงตายเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อน อาจมีผู้นำคนอื่นพัฒนากัมพูชาได้ดีกว่านี้ ฮุนเซนสำนึกได้โพสต์แก้ไข หากตนถูกลอบยิงตายเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อน ก็อาจมีผู้นำคนอื่นมาสร้างสันติภาพและพัฒนาประเทศได้ดีกว่าตนก็ได้ หลังจากที่เมื่อวานโพสต์บอก หากตนตายไปตอนนั้นกัมพูชาจะไม่มีสันติภาพและไม่พัฒนาเท่าทุกวันนี้หลังจากที่นายฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก สมเด็จฮุนเซน of Cambodia ในโอกาสวันครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีที่เขาถูกลอบสังหารที่จังหวัดเสียมราฐเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แต่เขารอดมาได้ โดยระบุตอนหนึ่งว่าหากเขาเสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บในตอนนั้น กัมพูชาจะไม่มีสันติภาพและพัฒนาประเทศได้อย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน เพราะเจ้าของนโยบายที่ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ได้เสียชีวิตไปแล้วจากนั้นนายฮุนเซนได้โพสต์ข้อความแก้ไขใหม่ โดยระบุว่าเมื่อวานนี้ผมได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่มีคนพยายามยิงสังหารผม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่เสียมราฐ เมืองหลวงของจังหวัด ผมคิดว่าข้อความนั้นไม่ถูกต้อง หากผมเสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บ กัมพูชาจะไม่มีสันติภาพและการพัฒนาอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน เพราะเจ้าของนโยบายที่ทำให้ทุกคนได้ประโยชน์ได้เสียชีวิตไปแล้วการเขียนเช่นนี้เป็นความผิดพลาดที่มองบทบาทของผมเพียงด้านเดียว โดยไม่คำนึงถึงปัจจัยอื่นๆ ตอนนี้ผมขอวิเคราะห์เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่อาจเกิดขึ้น หากผมเสียชีวิตจากการถูกลอบสังหาร หนึ่ง หลังจากที่ผมเสียชีวิต เกิดการนองเลือดขึ้นทันที ทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากในเมืองเสียมราฐ เมืองหลวงของจังหวัด สอง การบริหารสถานการณ์ขึ้นอยู่กับรัฐสภาว่าจะดำเนินการประชุมตามปกติและก่อตั้งรัฐบาลใหม่ได้ หรือจะติดขัดจนไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ สาม ประเทศยังคงมีสงครามต่อไป โดยแบ่งออกเป็นสองเขตที่ควบคุมโดยรัฐบาลกลางและเขมรแดง สี่ มีผู้นำทางการเมืองที่โดดเด่นหลายคนที่สามารถสร้างความปรองดองภายในประเทศและหาทางยุติสงครามได้การปรองดองครั้งนี้นำมาซึ่งสันติภาพและการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมที่เหนือกว่าฮุนเซนหลายเท่า ยังมีปัจจัยอีกมากที่ผมขอไม่กล่าวถึง และขอมอบให้พี่น้องทั้งหลายพิจารณาและประเมินด้วยตนเอง นายฮุนเซนระบุ มาดูอีกประเด็นที่น่าสนใจครับ แฉเหตุฮุนเซนกล้าท้าปิดด่าน หนึ่งร้อย ปี แนะนายกอนุทินสั่งสอนให้หนักปิดเด็ดขาด รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชิตวานชนะกุลอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก เรื่องปิดด่าน หนึ่งร้อย ปี พลีชาติเพื่อชีพ ระบุว่า จากกรณีนายฮุนเซนโพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุว่าไทยปิดด่านกับกัมพูชา หนึ่งร้อย ปีก็ไม่ส่งผลกระทบต่อกัมพูชานั้น จากการศึกษาข้อมูลพบว่ารายได้ของบ่อนตามชายแดนไทยและกัมพูชาลดลงอย่างมากจากมาตรการข้อจำกัดทางชายแดน เช่นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบแปด ในเขตจังหวัดสระแก้วกองทัพภาคที่หนึ่งมีการปรับเวลาเปิดปิดด่านส่งผลให้สตาร์เวกัสในเมืองปอยเปตมีนักพนันลดลงถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่อัตราการเข้าพักโรงแรมต่อวันลดลง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จนบ่อนแห่งนี้มีรายได้สุทธิในไตรมาสที่สอง เมษายนถึงมิถุนายนลดลงถึง สามสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ กัมพูชามีบทบัญญัติห้ามพลเมืองเข้าเล่นในบ่อนกาสิโนดังนั้นรายได้ส่วนใหญ่จึงมาจากผีพนันต่างชาติเมื่อพิจารณารายละเอียดพบว่าผีพนันไทยคิดเป็น สามสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือเวียดนาม สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และจีน สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สาเหตุที่ผีพนันไทยเป็นสัดส่วนที่สูงกว่าประเทศอื่นเนื่องจากรัฐบาลไทยทุกยุคไม่เคยออกกฎหมายหรือมีมาตรการป้องปรามไม่ให้ประชาชนเข้าสู่การพนันคนไทยจึงสามารถเล่นการพนันในบ่อนผิดกฎหมายรวมถึงไปเข้าบ่อนในต่างประเทศได้อย่างเสรีซึ่งต่างจากหลายประเทศอาทิสาธารณรัฐประชาชนจีนมีบทบัญญัติห้ามไม่ให้ชาวจีนเล่นการพนันทั้งในประเทศและในต่างประเทศและมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดดังนั้นผีพนันจีนจึงต้องระมัดระวังในการเข้าบ่อนในต่างแดนเนื่องจากมีความเสี่ยงว่าอาจถูกดำเนินคดีเมื่อกลับไปประเทศจีนส่วนรัฐบาลเกาหลีใต้ก็มีข้อจำกัดการเล่นการพนันของพลเมืองในประเทศนอกจากนี้ยังบัญญัติให้การเล่นพนันของชาวเกาหลีใต้ในต่างประเทศเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายด้วยการที่ผีพนันนักการเมืองและเจ้าหน้าที่รัฐของไทยที่ทุจริตคอร์รัปชันเปิดบ่อนเว็บพนันผิดกฎหมายค้ายาเสพติดข้ามไปบ่อนในกัมพูชาได้โดยง่ายก็ทำให้อุตสาหกรรมกาสิโนในกัมพูชามีการขยายตัวอย่างมากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กัมพูชามีบ่อนจำนวน ห้าสิบเจ็ด แห่งในขณะที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พุ่งทะยานไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่งส่งผลให้รัฐบาลภายใต้การนำของนายฮุนเซนมีเงินมากขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัวเลขรายได้ภาษีจากกาสิโนมีมูลค่าเกินกว่า สองพัน ล้านบาทไม่นับรวมผลประโยชน์ใต้โต๊ะจำนวนมหาศาลจนมีงบประมาณในการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์มาเข่นฆ่าคนไทยและทหารไทยการที่กัมพูชาซึ่งมีพลเมืองเพียง สิบเจ็ด ล้านคนและมีแสนยานุภาพทางการทหารและเศรษฐกิจด้อยกว่าประเทศไทยซึ่งมีประชากร เจ็ดสิบ ล้านคนแต่นายฮุนเซนกลับบังอาจกล่าวถ้อยคำว่าปิดด่าน หนึ่งร้อย ปีกัมพูชาก็ไม่ล่มสลายจึงเสมือนเป็นการตบหน้าคนไทยสอดรับกับการที่กองกำลังกัมพูชาเหิมเกริมกล้าทำสงครามกับทหารไทยก็เป็นเพราะนายฮุนเซนเล็งเห็นว่าประเทศไทยมีนักการเมืองเจ้าหน้าที่รัฐและนักธุรกิจบางส่วนที่ไม่รักชาติเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ของบ้านเมืองดังนั้นรัฐบาลใหม่ภายใต้การนำของนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีจึงต้องสั่งสอนนายฮุนเซนด้วยการปิดด่านไทยกัมพูชาอย่างเด็ดขาดนอกจากจะเป็นการป้องปรามคนไทยให้ห่างไกลจากการพนันแล้วยังเป็นการแสดงแสนยานุภาพให้กัมพูชาเห็นว่าประเทศไทยไม่ได้มีรัฐบาลที่พร้อมพลีชาติเพื่อผลประโยชน์ของนักการเมืองหรือกลุ่มทุนใดๆอีกต่อไป ฮุนเซนอาจโอ้อวดว่าประเทศอยู่รอดแม้ปิดด่านแต่ความจริงกลับสะท้อนตรงข้ามเจ้าของอำนาจเองต่างหากที่อาจไม่รอดในบั้นปลาย สี่สิบ ปีที่กอดไว้จนผู้คนอิดหนาระอาใจไม่ได้สร้างความนิยมมีแต่ความสั่นไหวจากข้างล่างที่ค่อยๆขยายตัวระบอบที่เคยเชื่อว่าตนแน่นหนาอาจแตกออกจากแรงผลักของชาวกัมพูชารุ่นใหม่ที่หมดศรัทธาและหากวันนั้นมาถึงการลุกฮือก็คงไม่เหนือความคาดหมายไม่มีใครอยากติดอยู่ในกรงเดิมไปชั่วชีวิตคำท้าทายที่ฟังแข็งกร้าวแท้จริงแล้วกลับเหมือนเสียงของคนที่รู้ตัวว่ากำลังถอยสู่ปลายทางยิ่งคนรุ่นใหม่กล้าเอ่ยคำถามต่อระบอบมากเท่าไหร่เสียงโอ้อวดเหล่านี้ยิ่งดูหลุดออกจากโลกความจริงคำว่าอยู่ได้อาจฟังเข้มแข็งในวงชนชั้นนำแต่ในตลาดริมถนนและท้องทุ่งชาวเขมรรู้ดีว่าชีวิตพวกเขาไม่เคยมั่นคงอย่างที่ถูกพร่ำบอกมาและหากแรงกดดันจากเบื้องล่างรวมกันจนกลายเป็นคลื่นใหญ่คำว่าไม่ตายอาจกลายเป็นเพียงเสียงพร่ำของคนที่พยายามปลอบใจตัวเองเท่านั้น สี่สิบ ปีของฮุนเซนคือบทเรียนว่าการเมืองที่ผูกติดกับบุคคลย่อมพาไปสู่ทางตันคำกร้าวที่ถูกปล่อยออกมาจึงไม่ใช่สัญญาณของความแข็งแรงหากแต่เป็นเงาของอำนาจที่เริ่มโรยแรงไปทีละน้อยระบอบใดก็ตามที่พยายามปิดบังความจริงไว้ย่อมไม่อาจทนทานได้ตลอดไปความอดทนที่สั่งสมอยู่ในใจของชาวกัมพูชากำลังแปรเปลี่ยนเป็นแรงสั่นสะเทือนที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้เมื่อถึงเวลาปะทุ สิ่งที่น่าถามในวันนี้ไม่ใช่ว่าด่านจะปิดต่อไปอีกกี่ปีแต่คือระบอบที่สร้างขึ้นโดยตระกูลเดียวจะฝืนยืนท้าทายคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงได้นานเพียงใดสำหรับไทยเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การเปิดหรือปิดด่านแต่คือการเดินเกมที่ต้องมียุทธศาสตร์รัฐบาลอนุทินจำเป็นต้องยืนให้ชัดว่ามาตรการที่เลือกใช้นั้นไม่เพียงสะท้อนความรู้สึกของสังคมไทยแต่ยังตัดท่อน้ำเลี้ยงเครือข่ายผิดกฎหมายจากฝั่งกัมพูชาในเวลาเดียวกันช่องทางการทูตก็ต้องเปิดไว้เสมอเพื่อเป็นการชนไม่ให้สถานการณ์บานปลายไทยควรเดินเกมที่หนักแน่นแต่ไม่ผลีผลามเพื่อรักษาความชอบธรรมทั้งต่อสายตาคนไทยและนานาชาติทั้งหมดนี้คือภาพที่สะท้อนให้เห็นว่าประเทศไทยยังมีทางเลือกของตนเองขณะที่อีกฝากฝั่งยังคงติดอยู่ใต้เงาผู้นำคนเดิมสี่ทศวรรษและความต่างนี้เองที่กำลังบอกเล่าอนาคตได้ชัดกว่าคำโอ้อวดใดๆทั้งหมดคือการเกาะติดข่าวเด่นประเด็นดังในช่วงนี้ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์แนวหน้า ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวเด่นประเด็นดังในช่วงนี้ครับ